กลับมามีความรักอีกครั้งทำเอาหลายๆ คนต่างยินดีกับไทด์ เอกพันธ์ที่ตกลงคบหาดูใจกับนางเอกสาวรุ่นน้อง ทับทิม อัญรินทร์ที่ทั้งคู่มีอายุห่างกันถึง สามสิบ ปีล่าสุดได้เจอไทด์ก็ไม่พลาดที่จะสอบถามถึงความรักของทั้งคู่ ซึ่งในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็มีโชว์หวานออกสื่อซึ่งเจ้าตัวเล่าถึงเรื่องความรักและความสัมพันธ์ให้ฟังว่า วันวาเลนไทน์ตนดูเวลาผิดเพราะจำเวลาขึ้นเครื่องผิด จึงโทรสั่งให้ดอกไม้มาส่งที่สนามบินในตอน เก้าโมงเช้าแต่คนส่งดอกไม้มาไม่ทัน ตนจึงไปสารภาพกับทับทิมว่าดอกไม้ที่สั่งให้มาสั่งมาส่งไม่ทัน แต่อีกฝ่ายกลับรู้สึกเอ็นดูไม่โกรธ ยอมรับว่าเซอร์ไพรส์ไม่สำเร็จเพราะเป็นความผิดของตัวเองกอไก่ กอไก่ กอบวก สิบเจ็ด กรัม พอพาน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที บันเทิง ข่าวบันเทิง ไทยรัฐออนไลน์ ไทด์รักทับทิมอายุห่าง สามสิบ ปีไม่มีปัญหาเขินชีวิตกลับมามีความสุขอีกครั้ง จุดจุดจุดกลับมามีความรักอีกครั้งทำเอาหลายๆ คนต่างยินดีกับไทด์ เอกพันธ์ที่ตกลงคบหาดูใจกับนางเอกสาวรุ่นน้อง ทับทิม อัญรินทร์ที่ทั้งคู่มีอายุห่างกันถึง สามสิบ ปีล่าสุดได้เจอไทด์ก็ไม่พลาดที่จะสอบถามถึงความรักของทั้งคู่ ซึ่งในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็มีโชว์หวานออกสื่อซึ่งเจ้าตัวเล่าถึงเรื่องความรักและความสัมพันธ์ให้ฟังว่า ไทด์รักทับทิมอายุห่าง สามสิบ ปีไม่มีปัญหาเขินชีวิตกลับมามีความสุขอีกครั้ง วันวาเลนไทน์ตนดูเวลาผิดเพราะจำเวลาขึ้นเครื่องผิด จึงโทรสั่งให้ดอกไม้มาส่งที่สนามบินในตอน เก้าโมงเช้าแต่คนส่งดอกไม้มาไม่ทัน ตนจึงไปสารภาพกับทับทิมว่าดอกไม้ที่สั่งให้มาสั่งมาส่งไม่ทัน แต่อีกฝ่ายกลับรู้สึกเอ็นดูไม่โกรธ ยอมรับว่าเซอร์ไพรส์ไม่สำเร็จเพราะเป็นความผิดของตัวเอง ไทด์รักทับทิมอายุห่าง สามสิบ ปีไม่มีปัญหาเขินชีวิตกลับมามีความสุขอีกครั้ง ตนฝากดอกกุหลาบช่อนั้นไปกับคุณพ่อของทับทิม และในวันที่กลับมาถึงกรุงเทพคุณพ่อได้นำดอกกุหลาบช่อนั้นมาให้ตนมอบให้ทับทิมที่สนามบิน แม้จะเป็นหลังวันวาเลนไทน์แล้วก็ตาม ปีนี้รู้สึกว่าวันวาเลนไทน์หลังจากที่ไม่มีโมเมนต์แบบนี้มา หกถึงเจ็ด ปีแล้ว ยอมรับว่ากลับมามีความสุขอีกพร้อมกับบอกว่าทุกๆวันของตนกับทับทิมคือวันพิเศษ ทับทิมมีของขวัญให้เป็นชุดคู่เอาไว้ใส่ด้วยกันเวลาไปไหน ยอมรับว่าเขินที่ต้องทำอะไรแบบนี้ตอนที่อายุเท่านี้ แต่ก็ยินดีที่จะทำไม่คิดจะขัดอีกฝ่าย ความรักครั้งนี้ทำให้ดูเด็กลงสุขภาพร่างกายจิตใจมันดีเพราะทับทิมเป็นคนดีและเก่งตนจะทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอีกฝ่ายก็คอยห่วงใยพาตนไปทำหน้าเพื่อเสริมให้บุคลิกดูดี หลังจากที่เปิดตัวไปตอนนี้ทับทิมและตนก็มีงานคู่ติดต่อมาหลายงานแล้ว เป็นความรักที่ดีและตนนั้นหวังแค่ให้ความรักครั้งนี้ไปรอด อายุที่ห่างกันไม่เป็นอุปสรรคเรื่องปรับตัวของตนกับน้องไม่เท่าไหร่ แต่ต้องปรับตัวกับคุณแม่ของทับทิม เพราะก่อนหน้านี้เป็นเพื่อนกัน และตอนนี้ตนก็เรียกอีกฝ่ายว่าแม่ตามทับทิมแล้ว อายุที่ห่างกัน สามสิบ ปีถ้าความรักยังเป็นแบบนี้เหมือนทุกวันที่ผ่านมา ตนก็มองว่ามันไม่เป็นปัญหาสำหรับเรื่องอายุต่างคนต่างดำเนินชีวิตและปรับแค่วิธีการคิดการใช้ชีวิตนิดหน่อย ตนทำงานกับทับทิมตั้งแต่อีกฝ่ายอายุ สิบแปด ทับทิมเป็นคนน่ารักร่วมงานกันมาตลอดแต่อยู่ในจุดแบบพี่กับน้อง ไม่คิดว่าทับทิมจะได้เข้ามาอยู่ในชีวิตตนจริงๆ เหตุการณ์ที่ทำให้ตนมองว่านี่คือความรักไม่ใช่แค่ตัวทับทิมแต่มีครอบครัวเขาเข้ามาเกี่ยว ครอบครัวทับทิมเอ็นดูและเมตตาตนมาก มีอะไรแค่บอกคุณแม่ของทับทิมจะจัดการให้ ตนเป็นคนที่กลัวเข็มมากที่สุดในโลก แต่ทับทิมทำให้ตนกล้าฉีดวัคซีนได้ เข็มแรกรู้สึกเอ๊ะ เข็มสองรู้สึกรัก ชีวิตตนกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งตอนอายุ หกสิบสาม ตนเลิกกินหมูมาเกือบสิบปีแล้วในวันเกิดปีที่ ห้าสิบห้า เห็นหมูที่จะถูกส่งโรงเชือดมันร้องไห้น้ำตาไหล เลยตั้งใจจะเลิกกินหมูหนึ่งปีเพื่อให้เป็นของขวัญวันเกิดของตัวเอง แต่ไม่ได้กินมาเรื่อยๆจนตอนนี้และประจวบกับที่ทับทิมเป็นอิสลาม ทับทิมอยากแต่งงานเพราะอายุ สามสิบ กว่าแล้วมีพูดคุยกันบ้างวางแผนอนาคตให้ทุกอย่างมั่นคงเมื่อมันคงจะทำอะไรก็ได้ขอให้ไม่มีหนี้สินพอถึงเวลานั้นเราก็แต่งงาน ทับทิมเตรียมไปฝากไข่ เรื่องเปลี่ยนศาสนายังไม่ขอพูดถึงแต่ถ้าแต่งงานกันก็ต้องให้เกียรติอีกฝ่ายอยู่แล้ว ความสัมพันธ์กับลูกๆของตนก็ไม่ได้ติดขัดอะไรที่ตนจะมีความรักครั้งใหม่ เพราะเวลาที่เห็นเขาอยู่ด้วยกันก็ไม่มีปัญหากัน